วันนี้จะคุยถึงเรื่องสำนวนปริศนาธรรมที่ว่าไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น แปลว่าอะไร เจ้าของสำนวนนี้ก็คือสมเด็จ พระวรรณรัตน์ชื่อเดิมว่าจับ ฉายาว่าทิตะธัมโมนามสกุลเดิมว่าสุนทรมาศ ท่านเป็นคน เกิดที่ตำบลตะเครียอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ท่านเกิดเมื่อ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า มรณภาพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รวมสิริอายุของท่านก็ได้ประมาณ เก้าสิบ ปี ท่านเป็นเจ้าของสำนวนว่าไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น แล้วท่านก็เป็นเจ้าอาวาสอดีตเจ้าอาวาสลำดับที่หกของวัดโสมนัสราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ท่านเป็นนักเทศน์ที่ฝีปากคมคารมกล้าเป็นที่เลื่องลือ ในการเทศน์ในยุคของท่านนั้น สำนวนที่ว่าไปไม่กลับ คำว่าไปไม่กลับก็หมายถึงวันเวลาที่ล่วงเลยไปวันหนึ่งวันหนึ่งนั้นเมื่อล่วงเลยไปแล้วก็ไม่สามารถจะเรียกกลับคืนได้จึงใช้สำนวนว่าไปไม่กลับ ส่วนหลับไม่ตื่นนั้นก็หมายถึงคนที่มีกิเลสตัณหามาก เรียกว่ากิเลสหนาตัณหามาก ทับถมอยู่ในจิตใจไม่สามารถจะสั่งสอนให้เป็นคนดีได้ชีวิตของเขาพวกนี้เต็มไปด้วยโลภะโทสะและโมหะ จึงเป็นประเภทที่หลับไม่ตื่นสอนอย่างไรก็สอนไม่ได้ เหมือนกับเปรียบประดุจดังดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำคือพวกกลุ่มที่ว่าปะทะปารมะอะไรทำนองนั้น ฟื้นไม่มีอันนี้ท่านหมายความว่าหมายถึงพระอรหันต์ ที่ได้ดับกิเลสไปแล้วโอกาสที่จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกไม่มีกิเลสตัณหาของท่านก็ไม่มีเมื่อท่าน นิพพานไปแล้วก็สูญสิ้นไปเรียกว่าฟื้นไม่มี ส่วนหนีไม่พ้นนั้นก็หมายถึงกรรมที่คนเราได้กระทำไว้ ใครทำความกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดีใครทำกรรมชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว ดังพุทธภาษิตที่ว่ากัมมุนีไอกัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เพราะฉะนั้นสำนวนที่ว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนี้เราก็ทราบว่าสมเด็จพระวรรณรัตน์ ชื่อเดิมว่าจับฉายาว่าทิตะธัมโมนามสกุลเดิมสุนทรมาศเป็นผู้ที่บัญญัติขึ้นแล้วก็ มักจะพบ กันตามวัดวาอารามต่างๆ ตามตาลปัตรที่พระใช้สวดพระอภิธรรมก็จะพบว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นซึ่งหลายคนก็จะเข้าใจไปว่าหมายถึงตายถ้าจะแปลอย่างนั้นมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ตรงตามประเด็นที่ท่านได้กำหนดเอาไว้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้และก็ขอกล่าวย้ำว่าสุขโขปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้